คลิปนี้นะคะจะพาทุกคนมาตำข้าวโพดทะเลจ้า ที่ร้านนะคะมีตำหลากหลายเมนูเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตำขนมจีนตำเส้นเล็กนะคะตำข้าวโพดตำมะม่วงนะคะ หลากหลายตำค่ะ แต่คลิปนี้นะคะจะพาทุกคนมาตำข้าวโพดทะเลจ้า วันนี้ลูกค้าออเดอร์มาเผ็ดปานกลางนะคะ วิธีตำก็เนี่ยค่ะ สูตรของเราเองเราตำแบบนี้นะคะตำไม่เหมือนใคร ก็จะตำเนี่ยค่ะใส่พริก เราก็จะปั่นมาหมาดๆนะคะ ปั่นมาแบบไม่ต้องละเอียดเยอะ ก็เนี่ยค่ะก็จะใส่ผงนัวไปนะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะมะเขือเทศ มีน้ำปลาร้ามะนาวเนี่ยค่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะที่ตำกันที่ร้าน เมนูตำเป็นเมนูที่ขายเรื่อยๆค่ะ ลูกค้ามาเขาก็จะสั่งกันประจำนะคะที่ร้าน วันนี้ก็เลยได้โอกาสนะคะ ถ่ายคลิป มาให้ทุกคนได้ดูนะคะว่าที่ร้านมีตำแบบนี้ด้วยนะคะ เผื่อใครนะคะแวะมาที่ร้านก็ ดูได้นะคะ แล้วก็มาสั่งได้นะคะ ตำง่ายค่ะตำไม่ได้ยากเลยค่ะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย ร้านยำก็จะมีตำติดร้านไว้ด้วยนะคะทุกคน ทะเลเราก็จะมีกุ้งนะคะปลาหมึกแล้วก็มีหอยแมลงภู่ค่ะทุกคน เราก็จะนำทั้งทั้งสามอย่างนะคะ ลงไปลวกนะคะ ให้สุกพอประมาณนะคะ ไม่ต้องลวกให้มันนานเกินมันจะแข็งไป ทีนี้เราก็จะใส่แครอทนี่แหละค่ะ ถั่วฝักยาว ผักชีฝรั่งนะคะ ขาดไม่ได้เลย ใส่ผักชีฝรั่งลงไปค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะโคเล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  โคเลไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะนำกุ้งปลาหมึกหอยแมลงภู่นะคะ เข้ามาในครกแล้วก็โคเลกันอีกรอบหนึ่งค่ะ ไม่ต้องตำแล้วนะคะ เดี๋ยวพริกมันจะเละละเอียดเกินไป แล้วก็จะใส่ข้าวโพดค่ะทุกคน ตำข้าวโพดทะเลนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะโคเลกันอีกรอบนะคะ ก่อนจะใส่ถุงให้ลูกค้านะคะ